นิดเดียวก็ได้
นี่เดี๋ยวก็ได้ลูกอันนี้อ่ะ อร่อยอ่ะหอม วางไปเลย เลือกสนทนาได้ รู้ยังมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ยังค่ะ
มีปากกาจดไหม
มีค่ะ
คุณต้องจดนะลูกเมื่อกี้ถามเมื่อกี้จดเปล่าถามไม่ได้จดนะ
เดี๋ยวหนูจะลอกสูตรเอาไปขาย
เปิดดิ
ได้เลย มาเต็มใจเลยลูกเต็มใจเลยกำลังหาคนสืบมีแป้งมัน
แป้งมัน
ไข่ไก่
ไข่ไก่นี่ใช้
ไข่ไก่เป็ดก็ได้อุ้ยเปลือกไม่เอาสิลูก
ใช้ทั้งฟองเลยแบบว่า
เปลือกไม่เอา
ใช้ไข่
ขาว
ไข่ขาวทั้ง
มัน ใช้ไซส์อะไรคะหรือว่าได้หมด
คนนี้เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคิ้วต่อเว้ย
อามตามมุกมาไม่ทัน
คิ้วต่อเว้ยไม่กล้ามอง นี่ก็ต่อเหมือนกันเอาออกเนี่ย นี่นะแป้งมันไข่ไก่กะทิ น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้
ทำไมเราถึงไม่ใช้ทรายขาวอ่ะ
ทรายขาวก็ได้ แต่ถ้าทำทรายขาวเนี่ยมันก็หอมอีกแบบหนึ่ง แต่มาอยากให้ทำน้ำตาลทรายแดงมากกว่า มันหอมไง ก็น้ำพริกก็หอม อ่ะเปิดลูก ค่ะเปิดแล้วก็เนี่ย
ไม่ไหม้
ดูนะมาไม่ดูนะ
ก็ยังไม่ไหม้จ้า
ไม่ไหม้จ้าใจเย็นจ้าเดี๋ยวมาทำให้ดูก่อนเดี๋ยวเขายอดใหม่ ใจเย็นตรงนี้แล้วนับ
ยกสูงๆก็ได้
แล้วนับไว้คือ ที่มันสูงก็ได้ลูก